เอาข้าวสารใส่ถุงเหมือนมันเตไปบิณฑบาตบางทีก็มีเอาข้าวสารใส่ถุงแล้วก็มาใส่นี่ว่าเดี๋ยวพระท่านก็ไปปรุงเองไม่ใช่ นี่โยมต้องรู้ ว่ามัน ถ้าเรารู้เนี่ยเราทำถูกต้องเนี่ยได้กุศล เหมือนอยากจะโยมแจกจะ ถวายข้าวสาร อาหารแห้งเนี่ยโยมก็ไปที่โรงครัวที่แนะนำไปแล้วว่าทำยังไง หรือโยมอยากจะช่วยเหลือ ทางวัด ต่างๆเนี่ยก็มีใส่ตู้ค่าน้ำค่าไฟก็ได้ก็คือใช้เงินเนี่ยแต่ว่าทำไงให้ถูกต้องโยมมีเวลาจริงๆเนี่ยโยมก็เอาเงินเนี่ยไปใส่ตู้ค่าน้ำค่าไฟ เห็นนะเกิดกุศลก็คือ พอพระใช้น้ำใช้ไฟโยมก็เกิดกุศลคนมาทำบุญที่วัดใช้น้ำใช้ไฟของ ที่โยมบริจาคค่าน้ำค่าไฟเนี่ยก็เกิดกุศล ไม่ใช่ว่าห้าม ห้ามเอาเงิน ห้ามเอาเงินทำเป็นทานไม่ใช่ก็คือโยมแปลงทรัพย์ให้เป็นทานแต่ถ้ามีโอกาสเนี่ย โยมเนี่ยเอาเงินเนี่ย ไปเขาเรียกว่าแปลงทรัพย์มาเป็นปัจจัยสี่ ให้ถูกต้อง คือโยมก็อยากจะ มีเวลาโยมก็ อยากจะถวายจีวรโยมก็ไปซื้อจีวรมาเอาแปลงทรัพย์ตัวนี้แล้วมาถวาย พระเห็นพระองค์นี้มีจีวรเก่า โยมก็ไปปรารณาว่า เดี๋ยว โยมจะ นำ ไตรจีวรเนี่ยมาถวายพันเตนะเนี่ยโยมไปปรารณาไว้แล้วก็บอกเดี๋ยวจะมาถวายหรือโยมตั้งอกตั้งใจวันนี้วันเกิดก็ได้วันพิเศษซื้อไตรจีวรไปที่วัด แล้วก็ไปถวาย แต่ข้อ ขอบอกย้ำอีกว่าจะซื้อจีวรทำยังไงให้ถูกต้องก็ต้องถามที่วัดอีกว่าไอ้ถามที่ร้านว่ามันมันจีวรเนี่ยมันมีขันไหม ขันหมายถึงว่า ผ้าจีวรเนี่ยจะต้องเป็นผ้าชิ้นผ้าที่ตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็มาต่อกัน เพราะว่าผู้ทรงได้บัญญัติไว้แล้วว่าพระภิกษุจะต้อง ครองจีวรผ้าที่เป็นผ้าชิ้นผ้าตัดไม่ใช่ผ้าผืนเดียวทั้งผืนแล้วก็มาเย็บเม้มขอบเดี๋ยวนี้ก็จะ เอาเรียกว่าทำเร็วเอาเร็วเอาได้เอาเร็วอ่ะ ก็คือเอาจีวรมาเสร็จก็มาเย็บ เย็บหลอกมาพับๆแล้วก็เย็บว่าเป็นเป็นผ้าหลายๆชิ้นมาต่อกันให้ถูกต้องตามพระจริงไม่ใช่อันนี้คือ เขาเรียกเอาลวกๆงั้นเราเวลาเราไปร้านเนี่ยต้องถามว่าจีวรเนี่ย ถูกต้องไหมตัดเป็นชิ้นๆแล้วมาต่อกันตามพระธรรมวินัยไหมโยมต้องใส่ใจนิดนึง ไหนๆจะทำกุศลแล้วพยายามอีกนิดนึงเสียเวลาอีกหน่อยนึง กุศลอานิสงส์มีมาก ที่ทำง่ายๆทุกวันก็คือเนี่ยโยมทำบุญใส่บาตร ใส่บาตรทุกวัน ไม่ยากหรอกเตรียม ไปไหนก็จะไปทำงานก็ ใส่บาตรก็เอา สมมุติเราทำเองหรือจะซื้อก็ได้ ถุงหนึ่งสองถุงตามโอกาส เนี่ยได้อานิสงส์ทันทีเลยเพราะว่าเพราะอะไรเพราะบาตรเนี่ยนะสองพันกว่าปีเรายังได้เห็น เรายังได้ใส่บาตรยังได้ เขาเรียกว่าทำหน้าที่ผู้บริสุทธิ์สี่ช่วยเหลือพระภิกษุเนี่ยได้มีภัตตาหารฉัน ค่าน้ำค่าไฟก็ตามโอกาสไปวัดทีก็ไปใส่เนี่ยคือเรียกว่าบำรุงเสนาสนะ หรือยารักษาโรคโยมก็ซื้อยาไปถวาย ให้กับ ตู้ยาวัดเนี่ยก็ได้ทันที พยายามแปลงทรัพย์ ให้เป็นปัจจัยสี่นะโยมอย่าอย่าถวายเงินกับพระ เพราะว่า พระจริงๆเนี่ย กิจกรรมที่ใช้เงินเนี่ยไม่มีน้อย แต่คราวนี้เราไปทำให้พระเนี่ย เสียส่วนหนึ่งพระก็ไม่รู้ว่าทำวินัย แล้วก็ ไม่รู้ว่าบวชมาเพื่ออะไรไม่ได้ศึกษาพระธรรมวินัย พอมีเงินมาก ไอ้จิตที่เป็นฆราวาสเนี่ย กิเลสทางฆราวาสก็ออกมาพอมีเงินมากก็มีอำนาจก็มี มีเรื่องราวเหตุการณ์มีเขาเรียกว่าปัญหาต่างๆตามมาพอพระที่มีเงินเนี่ยก็จะมีสีกามาแล้วจะมีการในทงในทุนมาจะมีคนมายืมเงินมีสารพัด เราคงได้ยินข่าวหลายๆปีผ่านมาเนี่ยก็จะมีเรื่องพระ เสียชีวิตจากการที่มีเงินมากหรือ พระไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินขาดผลประโยชน์ก็ถูก เขาเรียกว่า ปลงชีวิตเลย พระหลายๆรูปที่มีพอมีเงินมีอำนาจมีเรื่องมี ทำตัวเหมือนฆราวาสอีกปัญหาตามมาอาบัติทุกวัน พระนี่แปลว่าไม่สะสมนะ นั้นเราต้องรู้ว่าจะแปลงทรัพย์ยังไงให้เป็นบุญ ก็เห็นใจว่าเกิดในคนยุคนี้มันไม่ค่อยมีเวลา ก็ต้องทำยังไงให้ทรัพย์เนี่ยเป็นกุศลให้ได้ ส่วน วิธีต่างๆเนี่ยถ้ามีโอกาสมีเวลาก็จะเสริมไปเรื่อยๆว่าจะแปลงทรัพย์ยังไงจะทำทานยังไงให้ถูกต้องเนี่ยยังอันนี้อยู่อีกตั้งเก้าอย่างเนี่ยโยมบอกไว้แค่อย่างเดียวบุญแค่สุสิบนี่บอกแค่ทานว่าเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราทำกันทุกวัน วันนี้ก็ถึงเวลาพอสมควรเดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาบอก วิธีทำบุญง่ายๆโยม ตักใส่อาหารสดเนี่ยใส่ไปในบาตรที่พระฉันได้นะย้ำเลยว่า พยายามอย่าเอาเงินใส่บาตรบอกลูกบอกหลานบอกญาติต่างๆเนี่ยเอาเงินใส่บาตรเนี่ยบาปยังไง โยมก็รู้แล้วใช่ไหมบาตรเป็นของใครมหาราชทั้งสี่และพระองค์ก็ บอกแล้วว่า บาตรเนี่ยมีใส่อาหารพร้อมฉันเท่านั้น ถ้าอยากจะใส่เงินจริงๆไม่มีโอกาสไม่มีเวลาก็ใส่ย่าม ใส่ย่ามท่านอย่าไปใส่ในบาตร แต่ขอร้องว่าอย่าไปใส่ในบาตรแค่นั้นเองย้ำเลยนะ ก็เจริญพร
สาธุสาธุสาธุค่ะเอาละนะคะท่านผู้ฟัง เราก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าสิ่งไหนไม่ถูกนะคะเราก็หยุดทำเสีย นะคะสิ่งไหนถูกเราก็ทำเชื่อพันเตนะคะ เพราะท่านเป็นผู้ศึกษาพระไตรปิฎกนะคะศึกษาใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะคะ ศึกษาพระพุทธวจนะนะคะพระพุทธวจนะก็คือคำสอนของพระพุทธองค์นะคะ เราเนี่ยโชคดีนะคะ ที่ท่านได้มาอธิบายไม่ต้องไปค้นคว้าไปหาที่ไหนอีกนะคะและไปถามใครซึ่งไม่รู้กับไม่รู้ถามกันก็ยิ่งไปกันใหญ่นะคะ ค่ะ วันนี้เวลาเราหมดลงแล้วนะคะขอเชิญท่านผู้ฟังร่วมกรวดน้ำอปมัญญาค่ะ
ปุญญาสิทานิกตสยานัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโน โหนตุสัตตานันตาปมานกาสัตวะทั้งสามสิบเอ็ดภูมิไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วและจงเป็นพระวปัจจัยให้ทุกท่านถึงซึ่งวิสติอริยมรรคะวิสติสามัญญภระเอกนิพพานะโดยเฉียบพลันในปัจจุบันการชาตินี้เทอญ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ นิพพานังปรมังสุขัง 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 โสมนัสสหคตังญาณสัมปยุตตังอสังขาริกังกามาวจระมหากุศลจิตตัง โสมนัสสหคตังญาณสัมปยุตตังสสังขาริกังกามาวจระมหากุศลจิตตัง อุเบกขาสหคตังญาณสัมปยุตตังอสังขาริกังกามาวจระมหากุศลจิตตังอุเบกขาสหคตังญาณสัมปยุตตังสสังขาริกังกามาวจระมหากุศลจิตตัง